จากที่ไม่ได้ไปตกปลาหลายวันนะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีของบังเอิญที่จะได้ไปตกปลาทะเลนะคะ รอกนี้เป็นของบริษัทไพโอเนียนะคะทุกคน มาดูกันว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่านะคะ เสียงตีคือแสบตูดมาก <laughs> วันนี้ก็คือแดดแรงมาก นี่ไง <laughs> ลืมเปิดรอก <laughs> ป่าป่าบังเอิญเล่นมุกเฉยๆนะทุกคน โอเค ลองไปเลยค่ะ ไม้นี้นี่ ดีที่วันนี้น้ำนิ่งนะคะ แต่ลมแรงมาก แดดก็แรงเช่นกันค่ะ มีคนถามว่าบังเอิญใช้เหยื่ออะไรนะคะ บังเอิญใช้เหยื่อเป็นกุ้งนะคะ อันนี้คือตีเล่นๆก่อนนะคะ ไม่ได้จริงจังนะ ตีเรียกปลาอยู่ค่ะ <laughs> แดดคือร้อนมาก ดูจากเงาบังเอิญสิ บังเอิญตกที่สะพานสีบ้านเพนะคะ ทุกคน อ้าวสายมันพันกัน โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ บังเอิญเอาสายออกก่อน นั่นไงติดซะแล้วเป็นปลาอะไรกัน บังเอิญหย่อนไว้ตรงสะพานนะคะก็ติดเลยนี่ปลาปิ่นแก้วค่ะทุกคน ไซส์สวยเลย ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ คันเขาดีจริงๆ ปกติไม่ได้นะปลาแบบเนี้ยหย่อนอีกสักพัก เฮ้ย ไอปูหินมันมาได้ไงเนี่ย กล้ามใหญ่ๆเป้งๆมันกำลังจะกัดสายของบังเอิญนะคะ ตัวต่อมาค่ะสลิดหิน ตัวต้นเหตุที่ทำให้ขาตั้งกล้องบังเอิญตกทะเลนะคะ <laughs> ใครที่สนใจคันเบ็ดเดี๋ยวบังเอิญแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ปิดจ็อบลองคันเบ็ดใหม่ของวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย